สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเก็บผักกาดสร้อยนะคะ หรือผักกาดเขียวเล็ก ผักผักกาดคิวใช่ไหม ผักกาดหิน แล้วก็มีผักกวางตุ้ง แล้วก็คะน้าแปลงแปลงนี้ผักแปลงนี้จะมีทั้งหมดสามอย่างนะคะ ไม่ได้ปลูกมากค่ะ เพราะว่าคนในครอบครัวมีอยู่แค่สองสามคน ถ้าเราปลูกมากเราก็จะกินไม่ทันนะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บผักกันค่ะ จะเลือกถอนต้นที่ใหญ่ๆก่อนนะคะ ต้นขนาดนี้กำลังกินเลยค่ะ สวยมาก ถ้าถ้ามันมีมากเกินเราก็จะเก็บไปแจกเพื่อนบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเลือกต้นใหญ่ๆก่อน อืม ส่วนโอ้มันแน่นเกิน ตอนตอนหวานหวานเยอะ ทีนี้เราก็ต้องเลือกค่ะ เลือกเลือกถอนต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยกำลังกรอบเลย อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยกำลังกรอบเลยค่ะ ต้นใหญ่ๆเอ๊บเห็นไหมคะเนี่ย อร่อยหวานอร่อยผักที่เราปลูกเองอะค่ะ มันจะไม่ไม่มันจะไม่ได้ฉีดยา นี่เราก็ถอนต้นใหญ่ๆ เพื่อให้ต้นเล็กๆมันขึ้นใหญ่ขึ้น ไม่งั้นมันก็จะแออัดเกิน กำลังกำลังน่าทาน ถอนง่ายค่ะ ถอนง่ายค่ะ เพราะว่าเราจะบำรุงดินด้วยแกลบ แล้วก็ปุ๋ยคอกขี้วัวนะคะ แล้วก็ใบใบไม้ที่ย่อยสลายที่เราหมักเอาไว้ แล้วก็รดน้ำ มันก็จะเป็นดินร่วนนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรเลยนะคะไม่ได้ฉีดยากันแมลง แต่ช่วงนี้ฤดูหนาวใบมันก็เลยสวยค่ะ เนี่ยไม่ไม่มีแมลงเลยนะคะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งกำลังงามเลย อาจจะมีบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ แต่ว่างามทานได้ เป็นผักที่ปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็ กรอบอร่อย นี่ค่ะ เราเก็บวันอย่างละกำนะคะ เราก็จะได้ผักที่ สดสะอาดปลอดภัยกินค่ะ ดินเนี่ยนะคะ ถ้าเราบำรุงดีนะคะ ปลูกอะไรก็งามค่ะ อันนี้มันก็ยังโตไม่เต็มที่ แต่เราก็เลือกเอาต้นใหญ่ๆก่อน เนี่ยนะคะ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ อย่างอร่อยเลย เนี่ยจะเห็นว่าดินเราร่วนมากเลยนะคะ มีแกลบมีปุ๋ยเต็มที่เลยนะคะ เป็นดินร่วน เดิมทีเดียวเป็นดินเหนียวนะคะ แต่เราปรุงดินให้ดี ถ้าเราปรุงดินดีนะคะ ปลูกอะไรก็งามค่ะ เนี่ยดินร่วนถอนง่ายมากเลย ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ อากาศกำลังหนาวผักก็จะงาม ถอนง่าย โอ้ยผักงามจังเลย นะ อันนี้ก็เป็นคะน้านะคะ เริ่มโตแล้ว เราก็จะคลุมด้วยฟางเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย นี่เราคือหว่านค่ะ ใช้เมล็ดจากซอง ซองที่เรา ซื้อตามร้านทั่วไปเนี่ยค่ะ ถ้าเจอต้นหญ้าเราก็ถอนทิ้งบ้าง มันง่าย เพราะดินมันร่วนนะคะ อันนี้ก็เป็นผักโขม เป็นผักโขมเม็ดเก่าที่มันร่วงลงนะคะ พอเราบำรุงดีมันก็ขึ้นมาใหม่ คลุมด้วยฟางมันก็จะทำให้หน้าดินชื้น นะคะ ดูสินะคะ สวยมากเลยค่ะ แค่นี้ก็พอสำหรับ หนึ่งมื้อในครอบครัวแล้วนะคะ เก็บวันละนิดวันละหน่อยวันละกรัมสองกรัม เราก็จะได้ทานอาหาร จากผักที่เราปลูกไว้ แล้วก็ปลอดภัยปลอดสารพิษปลอดสารเคมี แล้วก็ทานผักสด หวานกรอบอร่อยด้วยค่ะ ก็เชิญชวนมาปลูกผักรับประทานกันเองนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ